ในกรณีที่เราต้องการจะใช้ element สามเหลี่ยมนะครับ ก็จะต้องหั่น element สี่เหลี่ยมออกในลักษณะนี้นะครับ ก็คือตรงจุดที่มันอยู่ที่มุมเนี่ยนะครับ ตรงโดเมนเนี่ยนะครับ จะต้องมีเส้นทะแยงมุมมาชนนะครับเนี่ยนะครับ ก็ต้องแบ่งลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาทั้งหมด 32 element สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หมายเลขของ element ก็เรียงแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แถวละ 8 element รวมเป็น 32 element นะครับ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะครับ ผลลัพธ์ของเรานะครับ จุดที่สนใจก็จะเป็น node เบอร์ 13 นะครับ node เบอร์ 13 ตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิสูงสุด ครั้งนี้ได้ 1.09 นะครับ เอาเลขแบบ 2 ตำแหน่งพอ จะเห็นว่าจุดข้างๆเนี่ยก็คือ 0.78 เอาล่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเมื่อเปรียบเทียบกับการ plot analytical solution เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ยังเป็นของสี่เหลี่ยมนะครับ อยู่ในชีตนี้เราทำแค่สี่เหลี่ยม ทีนี้เราจำตัวเลขได้ไหมครับ ตรง x เท่ากับ 0.5 เนี่ยมันได้ 1.09 โดยประมาณนะครับ 1.09 ก็จะอยู่แถวๆนี้ มันจะเตี้ยกว่านะครับ มันจะเตี้ยกว่าเส้นสีแดงเห็นไหมครับ แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งข้างๆ ก็คือที่ x เท่ากับ 0.25 และ 0.75 เนี่ยนะครับ มันได้แค่ 0.78 เองนะครับ ก็แถวๆนี้เองเนี่ยเห็นไหมครับ เตี้ยเตี้ยกว่าเหมือนกัน คุณก็จะพบว่าไม่ว่าจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็อันนึงสูงกว่า อันนึงต่ำกว่า แล้วเป็นระยะที่พอๆกันด้วย อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเราใช้ element สามเหลี่ยมเนี่ย มันจะลู่เข้าจากด้านที่น้อยกว่านะครับ solution มันจะลู่เข้าจากด้านที่น้อยกว่า ถ้าเราแบ่ง element ให้มันมากขึ้น มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น อย่างเช่นถ้าเราแบ่งเป็น8คูณ8นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 81 node นะครับ ก็คือด้านหนึ่งมี 9 node นะ8 8 ช่องเนี่ย8ช่องมี 9 node ใช่ไหมครับ9คูณ9เป็น 81 ถ้ามี 81 node เนี่ย ผมจำตัวเลขมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็คือตรงเนี้ย x เท่ากับ 0.5 เนี่ย มันได้คำตอบเป็น 1.10 ครับ นี่ 1.10 ก็นี่เลยครับ เห็นไหมครับ แทบตรงเลย แล้วก็ตำแหน่งข้างๆ ข้างๆทีนี้ต้องกระทบมานะครับสองจุดนะครับ เนื่องจากว่ามันแบ่งเบิ้ลเป็น 2 เท่า ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0.25 เนี่ย มันได้ 0.85 ครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ย 0.85 เห็นไหมครับ ก็เรียกว่าแทบจะตรงเลย อันนี้ก็หลักการก็เหมือนเดิม ถ้าเราใช้ element มากขึ้น มันก็จะ capture ไอตัว analytical solution ได้ดีขึ้นนะครับ